สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงของปลายสัปดาห์นะครับไอ้กลางช่วงต้นต้นสัปดาห์นะครับ แต่เป็นปลายเดือนกันยานะครับ ผมก็ บอกไว้ก่อนว่าวันนี้จะมาไร้พยากรณ์ภาพรวมผู้ที่เกิดปีนักษัตรนะครับผมก็คือมีปีชวด ฉลู ขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม วอกระกา จอ และก็กุลนะครับ วันนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามกลุ่มนะครับ ในหนึ่งกลุ่มจะมี สี่นักษัตรนั่นเองนะครับ ก็คือจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามกลุ่ม แต่ในหนึ่งกลุ่มเนี่ย กลุ่มแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมีโอกาสถูก โชคลาภน้อยนะครับ แล้วก็มีโอกาส กลุ่มที่สองก็จะมีโอกาสถูกระดับกลางๆอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มที่ได้มากสุดจะเป็นกลุ่มสุดท้ายก็คือ กลุ่มที่อยู่อยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสจะถูกโชคลาภใหญ่นั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขออวยพร ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ เรื่องของโรคระบาดก็ดีหรือไม่ก็เรื่องของฝนฟ้าอากาศก็ดีนะครับตอนนี้ไปไหนมาไหนต้องสำรวจพื้นที่สักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้พื้นที่หลายพื้นที่ก็เริ่มมีน้ำขังน้ำท่วมหลายจังหวัดก็เริ่มน้ำท่วมนะครับก็ขอให้ทุกท่านสำรวจพื้นที่และไปไหนมาไหนก็ต้องดูด้วยว่าที่นี่จำนวนคนเยอะหรือน้อยนะครับถ้าเยอะเราก็ต้องป้องกันตัวเองพยายามมีแมสปิดปากสองชั้นแล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆแล้วก็ไม่ควรอยู่จุดที่เป็นแหล่งชุมชนนานเกินไปนะครับก็ตรงนี้ต้องฝากเอาไว้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ หลายๆพื้นที่ที่ตอนนี้มีอุทกภัยก็คือเรื่องของน้ำท่วมนั่นเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ นะครับขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทั้งเรื่องของโรคระบาดเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ คนไหนต้องการจะดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ผมทิ้งเบอร์โทรเอาไว้แล้วนะครับถ้าการดูดวงกับผมเนี่ยก็จะมีเรื่องของค่าครูอยู่นะครับของผมเนี่ยก็รับดูดวงทั้งแบบวันเดือนปีเกิดลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีจิตใบไม้และรวมไปถึงการจัดฮวงจุ้ยเสริมดวงชะตาแล้วก็เสริมที่อยู่อาศัยการปรับ สิ่งแวดล้อมในที่อยู่และก็ที่ทำงานคุณด้วยนะครับเพื่อให้ดวงชะตาเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องการจับพุทธคุณพระเครื่องเสริมดวงด้วยนะครับถ้าคนไหนไม่ค่อยมั่นใจว่าพระของคุณมีพุทธคุณด้านอะไรก็ผมก็รับตรวจด้วยเช่นกันนะครับว่าเป็นพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องการ เมตตามหานิยมหรือเปล่าเกี่ยวกับความแคล้วคลาดหรือเปล่าเรื่องของเสน่หาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนไหนต้องการดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับที่มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์อยู่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและในหนึ่งกลุ่มเนี่ยจะมีหนึ่งนักษัตรที่โดดเด่นที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับจะหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเป็นเกณฑ์ก่อนนะครับในการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกเนี่ยนะฮะ จะมีเกณฑ์ถูก เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องของตัวเลขของที่พักอาศัยของคุณนะครับผมในกลุ่มนี้ยังคงมีปัญหาการเงินอยู่นะครับต้องบอกไว้ก่อนต่อให้ถูกอาจจะถูกน้อยนะครับไม่ได้ถูกใหญ่มากมายแต่ต้องช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะมีโชคต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทางหรือทำบุญกับ คนที่อยู่ที่บ้านคุณก็ได้นะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของคุณนั่นเองก็ได้นะครับตรงนี้จะมีนักษัตรผู้ที่เกิดนะครับปีฉลูปีมะโรงปีวอกและก็ปีกุลนะครับปีฉลูปีมะโรงปีวอกและก็ปีกุลนะครับในโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับจะอยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปกติแล้วจะอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ คือปีมะโรงนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะมีโชคต้องพยายามทำทำบุญทำทานนะครับให้กับผู้ยากไร้ด้วยก็ดีแต่คุณจะมีโชคกับที่อยู่อาศัยของคุณลองเอาเลขที่ที่อาศัยอยู่เนี่ยแหละลองมาเล่นดูนะครับแต่ไม่ได้เป็นการสนับสนุนนะครับแต่นี่อ่านจากตามดวงชะตาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมีปีฉลูปีมะโรงปีวอกแล้วก็ปีกุลนะครับปีมะโรงจะมีโอกาสมากสุดนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยถ้าเราทำดีย่อมได้ดีเสมอนะครับคนไหนต้องการดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ต่อมากลุ่มที่สองแล้วรวยระดับกลางๆหรือมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์อยู่กลางๆอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวผมจะ พยากรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ คุณจะมีเกณฑ์มีโชคในกลุ่มนี้กับบริวารของคุณนะครับแล้วก็พยายามอย่าไปยึดติดกับปัญหาเดิมๆนะครับคุณตอนนี้คุณมีอุปสรรคปัญหาหนี้สินเก่าๆตอนนี้ต้องปล่อยวางไว้ก่อนนะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับถ้าตอนนี้คุณมีปัญหา ทั้งงานหรือเรื่องของการเงินที่มีปัญหาเดิมๆให้ปล่อยวางไว้ก่อนนะครับแล้วคุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วคุณจะมีโอกาสมีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยเพราะกำลังใจคุณจะได้เข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณกำลังใจถดถอยกำลังใจไม่ดีคุณมีโอกาสจะไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับกลุ่มนี้ก็คือมีปีชวดปีเถาะนะครับปีมะเมียและก็ปีละกา ปีชวดปีเถาะปีมะเมียและก็ปีระกานะครับคุณจะมีโชคกับเด็กเล็กนะครับเด็กเล็กหรือ กะคุณถ้าคุณเป็นคนชอบให้อาหาร สัตว์ ปีกก็คือนกถ้าบ้านไหนเลี้ยงนกหรือคุณมีรูปนกนะครับแล้วมีเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขหรือนกที่มีจำนวน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ จำนวนตัวที่คุณเลี้ยงอยู่นะครับคุณก็มีสิทธิ์นะครับแต่วิธีเสริมดวงให้พยายามให้ อาหารนกและจะดีและหยุดทานสัตว์ปีกได้ก็จะดีนะครับแล้วคนที่จะให้โชคกับคุณได้ก็คือเด็กเด็กๆนะฮะที่อายุไม่เกินห้าขวบสิบขวบนะครับลองให้เขาพา ไปซื้อคุณลองพาเขาไป จับลอตเตอรี่ดูเผื่อคุณจะมีโชคหรือคุณต้องซื้อกับแม่ค้าที่เขามีเด็กเล็กนะครับคุณอาจจะมีโชคก็ได้นะครับผมในกลุ่มนี้กลุ่มเนี้ยนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือปี นะครับ ปี มะเมียนั่นเองนะครับปีมะเมียจะโดดเด่นที่สุดนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับต้องปล่อยวางกับสิ่งเก่าๆด้วยนะครับทำให้จิตของคุณภาวะอารมณ์ของคุณสดใสมากขึ้นถ้าคุณตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องเดิมๆหนี้สินคดีความต่างๆให้วางไว้ก่อนนะครับให้คุณทำตัวสบายๆนะครับแล้วก็ปล่อยตามอิสระไปผ่อนคลายตามสวนหย่อมบ้างก็ได้ไปเดินเล่นตามสวนหย่อมต่างๆก็ได้ถ้าเกิดคุณเจอแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่เขามีเด็กเล็กอยู่ ก็จะมีโชคได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีบ้านคุณมีเด็กเล็กคุณก็ชวนเด็กไปจับลอตเตอรี่สักหน่อยนึงนะครับหรือก็เอาอายุของเด็กตรงนั้นก็ได้นะครับแต่นี่ไม่ได้เป็นการสนับสนุนอะไรนะครับนี่อ่านจากดวงชะตานั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะครับ ปีมะเมียนะครับที่บอกไปก็คือปีมะเมียโดดเด่นที่สุดอยู่ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกลุ่มนี้ นะครับผม เดี๋ยวผมขอผ่านกลุ่มที่สองไปกลุ่มสุดท้ายแล้วมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุดนะครับ มากที่สุด นะฮะ กลุ่มนี้เนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของงานการด้วยถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและไม่กลัวอุปสรรคคุณจะประสบความสำเร็จแต่ตอนนี้คุณจะมีคู่แข่งที่ค่อนข้างจะ สูสีคุณถ้าคุณทำงานในที่ประจำเนี่ยคุณก็จะมีคนที่มีศักยภาพใกล้เคียงกับคุณแต่คุณก็ยังต้องวางเป้าหมายให้ ชัดเจนนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ได้นะครับในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ก็คือมีปีขานปีมะเสงปีมะแม่และก็ปีจอนะครับปีขานปีมะแม่ปี มะแม่ ปีมะเสงและก็ปีจอนะครับ โดดเด่นที่สุดก็คือน่าจะเป็นปีจอนะครับมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์มากที่สุดนะครับแล้วคุณจะมีโชคกับที่ทำงานของคุณถ้าบัตรประจำตัวทำงานคุณอ่ะคุณลองเอาเลขท้ายสองตัวกับสามตัวของตัวเองก็ได้นะครับหรือเจ้านายคุณอาจจะให้โชคกับคุณก็ได้นะครับหรือเจ้าที่เจ้าทาง ที่ทำงานของคุณอาจจะให้โชคให้ลาภกับคุณก็ได้นะครับรวมไปถึงคู่แข่งขันของคุณก็ได้เช่นกันนะครับก็คู่แข่งขันเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้ เรื่องประวัติส่วนตัวเขาตัวเลขของเขาอาจจะนำโชคให้เราก็ได้โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังเรื่องของวิวาทะในเรื่องของการแข่งขันด้วยนะครับเพราะว่า คุณต้องช่วงสัปดาห์เนี่ยคุณอาจจะมีงานที่เยอะขึ้นนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็คือมีปีขานปีมะเสงปีมะแม และก็ ปีจอนั่นเองนะครับแต่โดดเด่นที่สุดก็คือปีจออยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็วิธีเสริมดวงนะครับในกลุ่มนี้ให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับหรือเทพที่มี เป็นเทพเขาเรียกว่า ไต่ฮงกงนั่นก็ได้นะครับไต่ฮงกงหรือไม่ก็เทพที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเทพเขาเรียกว่าเทพกวนอูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือไม่ก็ไต่ฮงกงหรือไม่ก็เออ เขาเรียกว่ามูลนิธิต่างๆก็ได้ปอติ๊กตึงลูกกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะครับแล้วก็ศาลหลักเมืองต่างๆก็ดีนะครับก็อันเนี้ยก็จะเป็นการเสริมดวงนะครับและอย่างหนึ่งพยายาม ถวายโลงศพด้วยก็จะดีนะครับหรือไม่ก็ข้าวของอาหารแห้งก็ได้นะครับในกลุ่มนี้นะครับและที่สำคัญต้องลดเรื่องความใจร้อนลงมาหน่อยและจะเป็นการดีถ้าเกิดคนไหนพูดจากับเราไม่ค่อยดีเราก็เลี่ยงไว้ก่อนก็จะดีไม่เช่นนั้นจะมีเรื่องวิวาทะได้นะครับในกลุ่มนี้นะครับแต่โอกาสจะถูกมากที่สุดก็คืออย่างที่บอกไปก็คือปีจอนะครับมีปีขาน ปีมะเสงปีมะแมและก็ปีจอนะครับแต่ปีจอโดดเด่นที่สุดนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็อยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับทำดีย่อมได้ดีนะครับแล้วขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนากันทุกท่านนะครับผมซินแส หลี่หมงนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับไว้โอกาสหน้านะครับเอาไว้เจอกันนะครับแล้วก็ ผมมีเวลาก็จะมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอทุกท่านจงมีความสุขมากๆนะครับดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับครับสวัสดีครับ